ไล่เฮือนใหม่นี่ก็บ่ม้างบ่เฮือนลุม
เฮือนตุบนั่นนั้น
แม่น
มาแล้วบ่มาเฮ็ดเมียนเฮ็ดไปจัง
ยันว่า <laughs>
เออแม่นความลาว
<laughs>
<laughs> สิเอาไว้เฮ็ดหยังเนาะ
เอาตัวใดมันดีเฮาก็เอามาพี่คือเป็น
เออ ดินก็
เออ
ผ้าหรือรักกันเป็น
ดินก็บ่แม่นดิน
อืม
ตัวใดมันหักเฮาก็ปะ
เฮา
อ
อืมื
ม
เป็นแนวใดอันว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยช่วยเข้ามาความรู้สึกพ่อ ดีใจบ่
ดีใจแล้ว
อืม
อ่ะทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพบพ้อกับสาวบัว ก็ยังอยู่ อ่า เพื่อน หรือว่าบอนดิน ใหม่ของ สาวจอยเพิ่นคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่แหละบอนอ่าเฮือนเพิ่นบอนตุเพิ่นก็แม่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางสาวจอย สาวแตวเพิ่นก็บ่สบาย อืม อืมอ่ะสบายดี
หน่อไม้สดหน่อไม้อันถุง
สบายดี
โดย
ละหลายแท้เนาะ
อืม
ว่าเป็นจั่งใดอาการทางเอื้อยแต๋วพ่อ บ่
ยังนอนนั่นแหละมันยังเจ็บ
บ่ไข้แน่เลยบ่
อืม
บ่
ยังเจ็บอยู่แล้วว่าแล้ว
อืม
ยังเจ็บอยู่
เจ็บคาง
นี่ไม้ให้ลูกหน่อย
เจ็บคางมันก็อยู่ยากได้เป็นตุ่มเนาะ
ทั้งพ่อก็นอนพี่บ่อน
อ้าหมดเพิ่นเนาะโอ้หมดงาม
อืมมันเสี่ยงอยู่แล้วเนาะอืม
ตัวใหญ่
ไฟขึ้นเต็มบ่
เลย ทางสาวแต๋วนี่ยังบ่ไข้แน่เลยติพ่อ
ยัง
อืม
เออ ยังเจ็บอยู่เราก็ได้พี่น้องเอ้ย
มันอยากนอน
อืม
เจ็บแล้วก็กินยาก็นอนพักบ่
ไปหาหมอ
กินยาก็นอน
อืม
อืม
ๆไปหาหมดหาหมอมันน่ะบ่
เป้าคืนนี้
หมอเป่าบ่
โดน
โอ
อืม้
เป่าเอา
ไปโรงหมอโรงหมอนี่ได้ไปอยู่บ่พ่อ
เขาไปวัน
โอ้
เพิ่นว่าเป็นหยังซั้นน่ะ
พ่อก็ไม่ได้ไปนำเอาลานไปไปเด่นไปกับอันนั้นเลย
อืม บ่ได้ถามเพิ่น
โดน
อืม
หมอหมอทำเฮาก็ไปแล้ว
โดน
อืมเพิ่นว่าเป็นหยังซะ
เป็นหมอนี่ก็ว่าพิษว่าไปอยู่นี่บริคาบ
อืม
คาบได้วันเนี่ย
โอ
โอ
เจ้าดิน้เจ้าดานเขาว่า
้
อืม
เจ้าดินเจ้าดอนเพิ่นเพิ่นหะ
ทวง
โอ้
เจ้าดินเจ้าดานทวงว่า
มาแรกๆบ่ได้เคาะเพิ่นเนาะ
อืม
บ่
เจ็บช่างว่าช่างไปจักชิงรถไปจักชิงจักว่า
เพิ่นตื่นแล้วเนาะ
เออ
โดย
โอ้คันสิ
เออ
ครอบเลยวัน
เว้าแล้วก็ อัน เพิ่นขายดินขายดอนแล้วเรามาอยู่นี่เราบัดบ่ได้ครอบบ่ได้เคิงเพิ่นแล้วเพิ่นท้วงสิบ่
โดย
อืมกับเพิ่นตื่นเสียงจักเสียง
อืม อืม
มัน
หยังเนาะสนั่นพรั่นพรึ
หน้าบ่เห็นเนาะ
อืม
อืม
ทางพ่อก็บ่บ่รู้บ่แต่ทีแรกน่ะ
บ่แล้วเขาเฮ็ดอยู่พุ่นแต่เขาเฮาอยู่พุ่น
อืม
เขาเฮ็ดทางนั่นนี่เขามามาทาง
อืม
เฮ็ดทางเจ้าของเฮือนนั้น
อืมเจ้าของเรือนก็บ่ได้เคาะ
อืม
บ่
อืมต่างคนต่างบ่รู้นะเนาะ
อืม ต่างคนก็ต่างบ่ได้ครอบ
ต่างคนตอกคนซูน
ข้าก็ครอบวานนี้นะ
อ
อืมื
ครอบวานนี้มันก็ถอยแล้วก็
ม
ครอบมื้อวานนี้
ถึกมัน
โดย
เพิ่นตื่นแหละเนาะ
โดย
มามื้อแรกบ่ได้
อืม
ถ้ามันถึกมันยักไปจังมันก็ดีแล้ว
ครอบเด้
อืม
อ่า คือว่าแหละมามื้อก่อนก็เพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ
โดย
<laughs>
อยู่พุ่นมันยังอยู่พุ่นมันบ่ได้เจ็บ
อืม
อืม
แต่มาพี่ไงมาพี่ก็เจ็บเลยมันว่า
อือๆ
อ่า
ใครขึ้นใครขึ้นละ
พ่อก็บ่ได้มานอนพี่บ่
นอนนี่นี่นอนห้องนี่
เออ
ลูกก็นอนห้องนี่นั่น
นอนคนละห้อง
มันเปียกกัน
อืม
อันนี้ก็ซาก
อ๋อฝนตกเมื่อวานนี่ค่ะบ่
มันตกแห้งๆก่อนก็ยาก
อ้าหัวหัวบ่ได้เนาะ
อืม
อันนี้ตกคอยมันมันไม่ได้ยากแต่ตกแห้งๆก่อนเนี่ยมันยากอ่ะ
อืม
อืม
อืมมีไผแหน่สะนอนนำลาวอยู่ในนี่น่ะ
ยากมัน ฮะ
มีไผแหน่สะนอนนำเอื้อยแต๋วอยู่นี่
พ่อกับแม่นั่นแหละ
อืมเจ้าน่ะนอนอยู่นี่บ่เจ้า
แต่ก็นอนที่พุ่นมาพ่อกับแม่นอนนี่
โอ
อืม เพิ่นนอ้นอยู่พุ่นกับลูก
โดย
อืม
อืม แบบ
ยังคกคือกินแล้วน้อยคักแท้
เฮ็ดเตียงเลยเนาะ <laughs> โยโคกใหญ่กะพู
อืมบ่อยู่บ่นี้ก็อยู่ในนี่แหละเนาะ
อืม
สากแล้วบ่น่ะบ่มีสากบ่
โดย นี่นะพุ่นอยู่พุ่นนะ
อ
โอ
อันนี้
า
้
เขาเฮ็ดมือมือเข้าทางนี่แล้วนี่
อันนี้สำรอง
อา
อ่าสำรองสำรอง
อืม
สำรองชั่วคราว
อ้าวฝนตกอีกแล้วพี่น้อง
อ
อันนี้ชักืนี่ชักเขา
ม
อ้า
มั่งที่นี่
อืม
ของน้ำมาแล้ว
เขามีชักแต่เฮ็ดเอา
อืม
นี่ก็มุดขึ้นเต็มนี่เนาะ
จอน้ำบาดาลมาแล้ว
ว่าเรื่องหมดนั่น
คือว่าได้ฝนตกเนาะ
เติม
โดย
อืม
น้ำตลอดเลยทางนี้ก็เนาะ
ฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
หน่อไม้ก็ยังบ่ได้ห้อยบ่
ยัง
เออ บ่เน่าบ่น่ะ หึ
ยังไม่ได้หอยยังบานยังบะมีไม่หอยนี่กาดมีไม่กาดเลยไปวีนมันลืมจากกับไม่กาด
อืม อืม เบิดเท่านี้บ่
หมดที่นี่แหละ
แก้น้ำใหม่นะ
เกี่ยวน้ำมา
เอาพอของฝาก
อืม
เลย
ให้หลานไปทางไหนซะล่ะ
หลานพุ่นลงใต้พุ่นไปกับ
อืม
เพิ่นบ่ขึ้นมาได้นี่เนาะ
แม่ตู่ ฮะ
อืม
เพิ่นบ่ขึ้นมาได้นี่ได้ยินแม่เพิ่นเว้าว่าเพิ่นอายบ่
บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ซะ
บ่
อ้าวเป็นแนวใด
ยังน้อยอยู่เด้
ยังน้อยอยู่
อ
ปี
ไม่ได้เข้าแล้ว
า
ได้บ่ปีหนึ่ง
ลูกลูกไอ้จอยเลย
ปีหนึ่งแล้วเนาะ
อืม
อืมลูกเราจักคนน่ะ
ปีห้าเดือน
เดียวนี่แหละ
อืม
ผู้ชาย
โดย
ดังน้อยๆนะเห็นคนก็มีปีมันให้แล้วแหละกากแล้ว
อื
อืม
ม
<laughs> อู้ไปแล้วบาทเนี่ย
<chuckles>
อืม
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 แต่พ่อก็บ่ได้ไปใช้เอาลูกเอาหลานอยู่เพื่อนช่วงนี้เนาะ
โดย
อืม
อืมเบิ่งลูก
อืม
เปลี่ยนกัน
ยาก
เบิ่งหลาน
แล้วแม่ตู้นะ
เด้ซะ อืม
อืม
แล้วมันอยู่อ่ะ
เราเก่งเด้สมุกเลยนี่
พร้อมกันเอา
เป็นแน่ซะเนาะ
พอสิว่าเราเก่งนะเราก็ตัวน้อยเนาะ
โดย
ตามันค่อยถามเรานี่ไปยกปูนได้นี่
อ๋อ
อืม
โตหนึ่งต่อสิบต่อเท่าไหร่หรอต่อสิบพันแน่เนาะจะว่าเนาะ
<chuckles>
โดย
ปูน
โตหนึ่งสิบพัน
โดย
มึงแน่สมุก้
โอ ย
เก่งได้เขาว่า
โตนึงโตนึงเช่าชอบคนโตนึง
ได้สาวโสดเราจึงกล้าเฮ็ดข่อยว่า
อืม
เนาะ
อืม
หนักแหล้วปูนเนาะ
เนี่ยเนี่ยมันนะฝุ่นนักนะห้าสิบโล
แต่ว่าให้ข่อยสอบสิบพันข่อยก็ยังสิบ่สามารถเอาได้นะข่อยนะ
อืม
<chuckles>
อืม
โดย อันนี้
แต่เฮ็
มันเก่ง
โต
ดไปนี่แหละมันบ่มี
อีหลีเราก็ได้เออ
เราบ่มีเนาะ แนวใดอันนั้น
โดย
อ้า
ถือว่าสอบเท่าใด
จะเฮ็ดในอื่นมันมามี
อืม
มีแต่ตัวนี้
เลือกบ่ได้เนาะ
ถือว่าสอบห้าร้อยกี่ได้
แหละของกันสิมั่งนี่แหละ
อาๆ
เจ้าเฮ็ด
โดย
เออ
อืม
มาไล่คนมามันพอมาเดียวชาวห้าคน
อ
อื
ื
ม
ม
แบกกับผู้ละชอบผู้ละชอบมันนะ
อืม
อืม
แบกขึ้นรถแบกขึ้นรถ
ป๊า
เต็มคันเท่านั้นใช้คันเท่านั้น
เพื่อสิได้ปันกันเนาะเงินก็ได้
อืม
โดย
ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะ
อย่าว่าเราเก่งข่อยว่า
โดย
อาบ่มีอ่าเขาเจ้า
มี
ได้เงิน
จ้างเลย
งานการเฮ็ด
เงินออกแล้วก็ปั้นนะบัดนี้หัวหน้าปั้นให้บัดนี้
ทั้งพ่อทั้งหยังได้
อืม
อั่น เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่ซั้น มีไร่มีนาอยู่บ่
บ่มี
บ่มีเลย
โดย
ถ้าเป็นข้าวน้ำซ้ำปลาแต่ละปีเดะซะ
เขาเฮ็ดน้ำมูนี่
ขอไป ไปเฮ็ดนำเพิ่น
โดย
อ๋อ
โอ้ไปหมู่ชวนไปไปไปดำนาไป
อ
อืม
เงินเฮามีหั่นแหละ
ืม
แล้วคอยเบิ่งเราแหล้วสาวอันนั้นก็
โดย
คอยอันถามเราปลุกเรานี่พาให้เรานอนผู้เดียว
หมู่ให้จำได้เอาหมู่ให้ชอบนึงจังชอบไปเอา
อืม
อิงตามเขาขึ้นเห็นนะ
อืม
ว่านะว่าใช้บัก
บ่ได้บักบ่ได้แว่นเนาะ แล้วแต่หมู่เพิ่นสิคิดเห็น
บ่ แต่หมู่ขึ้นเห็น
อ้า ไผสิเมือได้บ่สาวนวลเอ้ยบัดนี้
อืม
ทางหนทาง
ฝนตกมาแล้วบ่
ฝนตกแล้วเนาะ
แล้วเราก็ได้
อ้อ
ตกเลยเลยนะ
เลย
แข่งมาเลยบ่
ตกเมื่อไรมันจะตะหอดวันที่สามสิบ
โอ้
มัน
เออ
วันที่สามสิบบ่
ก็เช่าว่ะ โดย
แม่นตกริน
ปาเบิดซะเดือนนี้เนาะ
พอแห้งข้าวข้อยน่ะสิออกงอก
อืม ตายแล้วแบบนี้
เกี่ยวเปื้ออยู่บ่
เออ แม่น
อืม
เมื่อว่าจะเกี่ยวเขาไม่ได้ไปว่านี่ก็ไม่ได้ไปเกี่ยวเกี่ยวไม่ได้
อืม ยากเนาะ
อืม
ยาก
ไปช่วย
ยากเลยนี่นี่
ยากผล
โดย
ไปช่วยเพิ่นบ่
โดย
รับจ้าง
รับจ้างเอาเขานี่แหละไม่ได้เอาดอกเอาเงินหันเอาเขา
เอ อ
โดย
คันไรเอาเงินก็ยังชื่อเขา
อืม
เอาเขา
อืม
อืม
ดีกว่า
อา
อืม
<laughs>
อยู่พี่รับจ้างแพงบ่อยู่พี่เนาะ
อัน
เกี่ยวข้าว
สังกะสีเพิ่นคือสิหัวแท้
วันละแสน
อืม
<laughs> เสมอเดียวได้บ่นี่คือลอย
ลอยอยู่พี่ทางพี่ซัน
มุง พออยู่อ่าพอชั่วคราวเนาะ
โดย
ยังได้อยู่ชั่วคราว
เลย ไคดอกเดี๋ยวนี้มันก็ฝนมันก็ตกคือสิบ่แรง
เป็นนี่ได้ซะ ฝนตกมื้อวานนี่รั่วอยู่บ่
โอ้เลย
อาพุ่นเด้เปียกเบิดเนาะ
นั่นเปียก
อืม
อา
มันพระเด้
เปียกแต่บางเดียวนั่นแหละ
พ่อนี่คือสินอนบ่ได้เลยเด้เนาะเมื่อคืนนี้
พระซึม
แต่เนี่ยไม่ได้เปียกเปียกแต่ตอนนั้น
อา
อืม ทางบ่นอนสาวแต๋วเพิ่นยังบ่ได้รั่วบ่
บ่
อืม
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 ไม่ได้รู้ได้ทางนั้นไม่ทางนี้
อืม
เลย
มันเปียกทางนั้นปอกทางนี้
ๆอ่าหมาพุงใหญ่แท้
อืม ไผหั้นหน้าตาดีแท้
นี่น่ะโอ้
โอ้ <chuckles>
อืม มา
แล้วกินคืนนี้เนี่ยมันน้อยหนึ่งให้มาเป่ากิน
อืม
อืม
ให้ทางตู้แม่เพิ่นเด้ซะ
นะ
ตู้แม่บ่บ่ได้มาบ่
บ่
โอ้
อยู่เฮือนลุมบ่ อยู่เฮือนลุม
อืม
ไล่เฮือนใหม่นี่ก็บ่ม้างบ่เฮือนลุม
เดือดตุบนั่นนั้น
แม่น
มาแล้วบ่มาเฮ็ดเมียนให้ไปจัก
ยันว่า
เออแม่นความเรา
<laughs>
<laughs> สิเอาไว้เฮ็ดหยังเนาะ
เอาตัวใดมันดีเฮาก็เอามาพี่คือเป็น
เออ ดินก็
เออ
ผ้าหรือราดเป็นเป็น
ดินก็บ่แม่นดิน
อืม
ตัวใดมันหักเฮาก็ปะ
เฮา
อืม
อืม เป็นแนวใดอันว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยช่วยเข้ามาความรู้สึกพ่อดีใจบ่
ดีใจแล้ว
อืมคันเราไปหาเงินมาซื้อมาหามาสร้างนี่ก็โอ้จักยามใดปีใดเนาะ
โดย
ยากเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะหาเงินอยู่บ้านเราเสาต้นหนึ่งก็บักแพง
อืม
แนวมันแหละ
ใส่ดินได้ดอนได้พี่น้องเอ้ยก็ข่าวดีเข้ามาเรื่อย
มัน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 ก็บ่ได้บ่ได้ถึกดอกเช่า
ๆโดย
แพงนี่แหละ
นี่ผัดได้ทั้งดินทั้งดอนเนาะ
อืม
โดย
มีข่าวดีเรื่องเขามาตั้งสงตั้งเสาแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่เนาะ
โดย
อืมทั้งเสาทั้งบล็อกแม่นเบิดเลยบ่
ได้ยินว่ายังบ่ได้
ๆพอเราบ่ฮู้ดอกสะบกไป
ชายยังบ่มีหิน
อ
เออืสาวแต๋วน่าสิฮู้
ม
ยังบ่มียังไม่มีว่าแปลนไทยคาน
อ่า
อื ม
อืม
ยังมีแต่แป้นเทคาน
ยังบ่มี
เลย
สร้างได้แล้วบ่สร้าง
ช่างเอาไปบังแล้วจะเขาจะเอาชำไรช่าง
โอ
อื้
คนนำบ้านนี้
ม
โดย
อืม
อย่าเขาอยากได้แพงอ่ะบ่บ่ฮู้
อืม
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 ซ้ำเพิ่นอยากได้หั้นเด้เนาะ
โดย
เออเอ้าอาจสิบ่แพงปานใดดอกถ้าแพงเกินก็บ่มีไผได้เรือนแล้วอะ
โดย
อืม
<laughs> เออ
เสาสิบห้าต้นบ่
แม่นสามสิบห้า
จักต้นสิบห้าบ่
สิบห้า
อืมหลังใหญ่จะได้หั้นเนาะ
เฮ็ดกินอยู่เจนี่เนาะเตาสองเตา
มันบ่มีบ่อนเมียนเนี่ย
อืม
ยามฝนนี่อยู่บ่ได้เด้
มีแต่เมียนนี่แหละนั่งนี่นี่
อืม
ใครแน่แต่ว่ามันอยากเบิดฝนนะเนาะ
ยัง ยังบ่ได้บัน
คัน
ตกสุดท้ายแล้วนี่เนาะ
มีทางไผ
อืม
สุดท้าย ท้ายสุด <laughs> อ่า บ่ได้ตกห่ำเข้าเลย
ป่าเนาะข้างหลัง
อืม
มีแต่ป่าเลยเนาะ
แต่ป่าทางใดอันดินเจ้าสุดพุ่นบ่
นี่
ลงอันกกอลางนี้
หลักอันนั้นกอกอันนั้นกอกกระลางนี่
อ๋อ
แดนมันกกอลางนี้
โดย
มันไปเกี่ยวมา
ไปพูดหลักอันนั้นเลยหลักเอา
โอ้รักกันมานี่เสือฮะ
จักแม
อืม
เออเป็นห่วงเพิ่นเนาะ
โดย
อืม
แต่เก่าผมยังไปโรงงานจะมั่งไปนั่นไปนี่
อืมหาเงิน
ไปดง
อืม
หา
ไปป่าเนี่ยไปปลายนึง
อา
อืมเอาลูกเอาหลาน
โดยบ่ได้ไปใช้นั่นเลยเลย
อืม
นี่เดี๋ยวใจเป็นแบบนี้ฮะบ่ได้ไปใช้แล้ว
เรามันแฮงบ่สบายเนาะเออ
อา
ให้ปะบ่ได้แล้ว
เพิ่นเจ็บเนาะ
โดย
อ่า
เรากินข้าวเที่ยงนะบ่
หาหืดหายาให้เพิ่นกิน
กินแล้วกินแต่ห้องหมด
อ๋อ
เพิ่นกินข้าวกับหยังอะนะ สาวจอยเพิ่น
กินข้าว นั้นกินข้าวต้ม
กินก็ต้องคาร่ำแน่เนาะกินพวกไข่พวกนั้นบ่ได้เนาะ
อืม หม้อยังฉะนะ
เออ น้ำไม้นี่แต่ว่าในพ่นกิน
เออต้ม
บ่ได้เลยเลย
มีแต่หน่อไม้
ต้มบาสิแกงบ่นะ
ว่าทำไมกินแบบนี้แหละ
จำแจว
จำแจ่ว
โดย
อืม
มันแต่ว่านี่มันบูดเลยการจะกินมัน
เอ้าบ่ได้อุ่นเนาะ
อุ่นก็บ่ได้
เนาะพอได้อยู่ได้สดเนาะ
อ่า
เออ
จำอุ่นบ่บูดได้นี่
แต่ว่า
ตื่นเช้ามาก็อุ่นนี่
ผมบอกว่าจะกินจะกินมันบูดแล้ว
เออ
กินคอกกินคอกแล้วว่ะ
<laughs>
พอได้อยู่ได้เซา
กินบ่ได้แล้วมันบูดแล้ว
อ่า จำแจ่วกะปิคักๆเนาะ อืม
เอาจั่งใดก็มีแต่ว่าให้ทางเพิ่นดีเซาไวๆเด้อพ่อเด้อ
นี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าทางสาวนั่นเพิ่นก็คือว่าเพิ่นนอนพักผ่อน อ่าอาการเพิ่นก็คือว่าหนักอยู่เนาะ
พวกไข่
ไม่เดียวแห้ง
กินยาแล้วก็นอนพัก ทางเฒ่าพ่อ ก็บ่ได้ไปทางใดเพิ่นว่า
มาสามบัดนี้ก็
หมอลำขึ้นไปแล้วบัดนี้เอา
ไปทางใดก็บ่ได้ อยู่เผาอ่าทางสาวจอยเพิ่น
โดย
อืมถือว่าหนักอยู่เนาะ
อยู่เผาลูกเช้าเลยแต่ว่าล้านเนี่ยมากเอาล้าน
อืม
มันไม่ได้อยู่
เพิ่นเพิ่นไปดินกับไผอะนะ
ดินกับแม่ตู้
หลานน้อย เอออยู่เฮือนดูพุทธ
อยู่เฮือนในในเช้าคน
หากเพิ่นบ่มาพี่เนาะ
ใจในเช้าหัน ในเช้าไปได้มา
บ่ บ่เพิ่นบ่มาพี่หวะลูก
แม่ตู้หัน
บ่แม่อันลูกสาวจอยเพิ่น
นี่ แม่ก็ มีแต่อยู่ในกับพ่อนี่แหละ
อืม
แม่แม่ก็มาพี่แล้วแม่ก็
โดยโดย ป้าเพิ่นเปิดเพลงนี่เนาะ
แม่แม่แม่มันไปอุ้มลานเป็นเล่นอยู่บน
อืมคำมาแล้วมาพี่
โดย
อืม
อันนี้มัน มันมาอยู่นะลานก็อุ้มไปอุ้มไปนอกกับใครแน่มันมาให้
โดย
มันอยู่น้ำนี่แหละมันแอบแม่มัน
อืม ลินนี่พอดีคุ้งอันพี่แล้วบ่
โดยก็กระล่างกัน
เออ คุ้งแบบต้นไม้เลย
โดย
บ่ฮอดหัวเนาะ บ่ฮอดหัวนั่น
เดี๋ยวนี้ฮอตหูเลยแต่เลยแถวไปแต่นี่
อืม
อันนี้ก็กระล่างเลยเลย
อันนั้นหัวน่ะบ่แม่น
พุ่น ก็ก็นั่นพุ่นก็ว่าพุ่น
อืม คุ้งพุ่นเลย
ก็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 ว่าพุ่นมาพุ่น
อ่าๆเออคือว่าแหละตอน
มันกวางแล้วนี่กวางเติบแล้ว
ตอนย้ายมาใหม่ๆวัดบ่ได้ครอบเพิ่นนำเนาะ
โดย
อ่าถ้าครอบเพิ่นแน่ก็คือสิบ่เป็นหยังหรอก อ่า ข้าวเที่ยงเพิ่นลุกขึ้นมากินได้ติ
โดย
อ่า
ลุกขึ้นเข้าเลยนอน
นอน อืม คือว่าแหละเนาะเจ็บเพิ่นกะ
โดย
บ่ติได้นี่ถ้าว่าเป็นผีในคางในไอ้นี่นี่โอ้ยเจ็บ
เจ็บตรงนี้เลย เจ็บในนี่
แม่น
พ่อก็ไม่ยักแน่เจ็บ
แม่นกินข้าวก็ยากอีกเด้
โดยจะใช้ใช้ยาไปย่างถึงมันเลย
อืม
ยาแถวกงแถวป้านี่ เป็น
<laughs>
ยังเขาว่ากองไม้กอกตอกทา
อ่า ตอนย้ายมาใหม่ๆบัดทางเนาะ
โดย
ทางอาละไมบัดบ่ได้ครอบเพิ่นแน่บัดเพิ่นบัด คล้ายๆเพิ่นให้หั้นแหละเนาะ
โดยก็ท้วงว่า
อ่า อ่าเพิ่นท่วง
จะเป็นกระดาน จะเป็นกระดาน
เพิ่นสิว่าอีหยังเนาะ
โดย
เสียงตัดไม้ตัดตอก
<laughs>
เสียงรถเสียงนั่นเข้ามาพึ่นๆ
วานนี่ก็คาบเลยวานนี่
โดยโดย
พาเข้า
ครอบได้บัดปิ่นได้นี่เนาะ
โดย
อืมอ่ะ
ก็ทึกมันมันก็ดีแล้ว
จังใดก็กลับก่อนเด้อจ้ะเด้อ
โดยโดย
โดยอาสบายดีเด้อเนาะเพิ่นกะนอนให้เพิ่นนอนพักผ่อนก่อน
สบายดี
อ่าพุ่นทางนั้นกะเพิ่นเปิดเพลงอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ จังใดกะคลิปนี้เนาะทางสาวบัวกะสิเอาไว้ซำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะพอให้มีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวกะสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ